สวัสดีครับโค้ชเค Fitterminal.com เพื่อนๆยังกลัวการกินผลไม้ หรือยังคิดว่าน้ำตาลฟรุกโตสที่ได้จากผลไม้ จะทำให้เราอ้วนขึ้น หรือทำให้ร่างกายเราสะสมไขมันเร็วกว่าปกติอยู่หรือเปล่าครับ เพราะจะว่าไปแล้วผลไม้ก็จะมีน้ำตาลสูงเหมือนกัน ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เรากังวลได้ว่า พอกินไปแล้ว มันจะทำให้ร่างกายเราสะสมไขมันมากขึ้นกว่าปกติ ลดไขมันไม่ได้ และเราอาจจะไม่กล้ากินผลไม้เลย ถึงแม้ว่าจะชอบมากๆก็ตามคำถามต่อมาก็คือถ้าเราจะกินผลไม้ เวลาที่ดีที่สุดในการกินผลไม้คือตอนไหน เราจะสามารถกินผลไม้แทนอาหารมื้อเย็นได้เลยหรือเปล่า และเราจะกะปริมาณผลไม้ให้พอดีสำหรับการลดน้ำหนักและการลดไขมันได้ยังไงบ้าง วันนี้ผมโค้ชเคเลยจะมาแนะนำประโยชน์เด่นๆ และเคล็ดลับดีๆในการกินผลไม้ระหว่างการลดน้ำหนักและการลดไขมันจะมีอะไรบ้าง ตามมาเลยครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าผลไม้จะมีไฟเบอร์ วิตามิน แร่ธาตุและ Phytonutrients ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆ แต่บางที่เราอาจจะกังวลและไม่กล้ากินผลไม้ เพราะว่าผลไม้จะมีน้ำตาลฟรุกโตสสูงนั่นเอง แต่ตอนนี้นะครับยังไม่มีงานวิจัยที่ฟันธงมาชัดเจนว่าน้ำตาลฟรุกโตสที่ได้จากผลไม้ มีส่วนทำให้ร่างกายเราสะสมไขมันมากขึ้นกว่าปกติ ต่อมาโดยทั่วไปนะครับผลไม้ 1 เซิร์ฟจะเท่ากับ 150 กรัม และปริมาณที่แนะนำต่อวันจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 เซิร์ฟต่อวัน ตามระดับกิจกรรมที่เราทำใน 1 วัน แต่ผลสำรวจกลับพบนะครับว่าอาจจะมีแค่ประมาณ 12% เท่านั้นของประชากรที่จะกินผลไม้ได้ตามปริมาณที่แนะนำต่อวัน ปัญหาก็คือพอเรากินผลไม้ที่มีน้ำตาลธรรมชาติน้อยลง เราอาจจะเผลอไปกินอาหารหวานๆที่ไม่ควรกินมากขึ้น โดยเฉพาะขนมหวานเฟรนช์ฟรายส์ผลไม้อบแห้ง ผลไม้ปิ้ง น้ำอัดลม และน้ำผลไม้เช่นน้ำส้มเป็นต้น จริงๆแล้วนะครับในการลดไขมันให้ได้ผลดี ผลไม้ควรจะเป็นหนึ่งในอาหารหลักที่เรากินทุกวัน เพราะว่าน้ำตาลฟรุกโตสที่ได้จากผลไม้จะไม่ได้ทำให้ร่างกายเราสะสมไขมันมากขึ้นกว่าปกติเลย จากการศึกษาพบนะครับว่าการกินน้ำตาลฟรุกโตส น้ำตาลซูโครส และน้ำตาลกลูโคส ไม่มีส่วนทำให้อัตราการเผาผลาญไขมันหรือว่า fat oxidation rate แตกต่างกันเลยครับ ต่อมานักวิจัยได้ทดลองโดยการแบ่งผู้เข้าร่วมทดลองออกเป็น 2 กลุ่ม ซึ่งทั้ง 2 กลุ่มจะกินอาหารน้อยกว่าที่ร่างกายเผาผลาญวันละ 600 แคลอรี่ กลุ่มที่ 1 นะครับจะกินผลไม้มากกว่าหรือ fruit rich diet ที่มีน้ำตาลฟรุกโตสที่ได้จากผลไม้ประมาณ 15% ของพลังงานทั้งหมดใน 1 วัน กลุ่มที่ 2 จะกินผลไม้น้อยกว่าหรือว่า low fruit diet หรือว่าน้ำตาลฟรุกโตสจะมีแค่ 5% เท่านั้น หลังจบการทดลองนักวิจัยไม่พบความแตกต่างของการสะสมไขมัน หรือว่าการลดไขมันเลยครับ แต่กลุ่มที่ 1 ที่กินผลไม้เยอะกว่า จะได้รับสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่า ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อการลดน้ำหนัก และสุขภาพหัวใจที่แข็งแรงนั่นเองครับ ทีนี้ถึงแม้ว่าเราจะกินผลไม้ได้ทุกชนิด แต่เราก็ควรกะปริมาณให้พอดีกับความต้องการของร่างกายเราใน 1 วันด้วย หรือเราไม่ควรกินเยอะเกินไป และผลไม้ที่เราต้องระวังมากๆ นั่นก็คือผลไม้แปรรูป เช่น ผลไม้ปิ้ง ย่าง และผลไม้อบแห้ง เพราะว่าร่างกายเราจะสามารถดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายได้เร็วกว่าปกติ และเราอาจจะกินเยอะเกินไป จนอ้วนขึ้นโดยไม่รู้ตัวได้นั่นเองครับ ดังนั้นเราควรเน้นกินผลไม้สดหรือว่าผลไม้สุกดีกว่า และถ้าเราอดใจที่จะกินผลไม้แปรรูปไม่ได้เช่นกล้วยปิ้งหรือว่าอินทผลัมเราก็ควรกินให้เสร็จตั้งแต่ข้างนอก หรือไม่ควรซื้อเข้าบ้านดีกว่าครับ เรามาดูกันต่อครับว่าวิธีและช่วงเวลาในการกินผลไม้ระหว่างการลดไขมันมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือเราไม่จำเป็นต้องกินผลไม้ตอนท้องว่างก่อนมื้ออาหาร ประเด็นก็คือการกินผลไม้ไปพร้อมหรือว่าหลังมื้ออาหารหลัก จะไม่มีผลทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะ ร่างกายมีอาการบวมน้ำมากขึ้น หรือว่ามีปัญหากับการย่อยอาหารเลย โดยทั่วไปนะครับผลไม้หรือว่าอาหารที่เรากินเข้าไป จะถูกส่งไปยังกระเพาะอาหารที่เป็นกรด หรือมีค่า pH ประมาณ 1-2 เท่านั้น และความเป็นกรดระดับนี้นะครับจะทำให้แบคทีเรียหรือสิ่งแปลกปลอมจากอาหารตายไปหรือไม่สามารถเติบโตได้ ทีนี้เส้นใยอาหารที่ได้จากผลไม้จะเข้าไปช่วยชะลอการเคลื่อนตัวของอาหารจากกระเพาะ หรือที่เรียกว่า gastric emptying ซึ่งจะช่วยเรารู้สึกอิ่มท้องนานขึ้น และพอใจกับอาหารมากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นเราอาจจะเริ่มกินผลไม้หลังอาหารภายใน 30 นาที เพื่อควบคุมปริมาณผลไม้ให้พอดี และเพื่อให้ร่างกายเราสามารถดูดซึมสารอาหารจากผลไม้ไปพร้อมกันกับอาหารมื้อหลักดีกว่าครับ 2 ก็คือการกินผลไม้ก่อนหรือว่าหลังอาหารไม่มีผลต่อปริมาณสารอาหารที่ร่างกายเราได้รับ เพราะโดยทั่วไปนะครับร่างกายเราจะฉลาดมากพอและสามารถดูดซึมสารอาหารส่วนใหญ่จากอาหารเกือบทั้งหมดได้ หรือเวลาในการกินผลไม้นะครับจะไม่มีผลต่อปริมาณสารอาหารที่ร่างกายเราได้รับ เพราะเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปกระเพาะจะค่อยๆทยอยส่งอาหารทีละนิดทีละนิดเพื่อที่ลำไส้เล็กจะสามารถย่อยและดูดซึมได้นั่นเอง และรู้ไหมครับว่าลำไส้เล็กเราจะมีความยาวมากถึง 6 เมตร และมีพื้นที่ดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายมากถึง 30 ตารางเมตรเลยทีเดียวครับ 3 ผู้ป่วยเบาหวานหรือเพื่อนๆที่ต้องควบคุมน้ำตาล ควรกินผลไม้ไปพร้อมกับอาหารมื้อหลักดีกว่า ประเด็นก็คือถ้าเรากินผลไม้เดียวๆ ร่างกายเราจะสามารถดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายได้เร็วมากจนเกิดภาวะที่เรียกว่า insulin spike ซึ่งนี่จะไม่ดีมากๆต่อการควบคุมระดับน้ำตาล และการลดการสะสมไขมันในร่างกายเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่ป่วยเป็นเบาหวาน คนที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด หรือต้องการลดการสะสมไขมันในร่างกายเพิ่ม เราควรกินผลไม้ไปพร้อมกับอาหารมื้อหลักดีกว่าครับ โดยเฉพาะการกินผลไม้ไปพร้อมกับอาหารที่มีไขมันดี และโปรตีนไปพร้อมกัน จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายได้มากและดีที่สุดครับ นักวิจัยยังพบว่าเส้นใยอาหารชนิดละลายในน้ำที่พบได้ในผลไม้ หรือที่เรียกว่า soluble fiber ในปริมาณแค่ 7.5 กรัม อาจจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดหลังอาหารได้มากถึง 25% เลยทีเดียว ต่อมาสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระดับน้ำตาลในเลือด ผลไม้ที่แนะนำส่วนใหญ่คือ ผลไม้ที่มีค่า glycemic index ต่ำๆ เช่น ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ สับปะรด แตงโม และเมลอน เป็นต้นครับ 4 ตอนเช้าอาจจะไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดในการกินผลไม้ ประเด็นก็คือน้ำตาลจากผลไม้ไม่ได้มีส่วนช่วยปลุกหรือว่ากระตุ้นให้ระบบต่างๆของร่างกายตื่นตัวเร็วขึ้น หรือว่าทำงานได้เร็วขึ้น เพราะการกินอาหารคาร์โบไฮเดรตทุกชนิดรวมไปถึงผลไม้ด้วย ไม่ว่าเราจะกินเวลาไหนก็ตาม มันก็จะเข้าไปเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดได้อยู่ดี และการกินอาหารเช้าที่มี carb สูงๆก็ไม่มีส่วนกระตุ้นการทำงานของระบบเมตาบอลิซึมอีกด้วยครับ ดังนั้นเราดูปริมาณผลไม้ที่เรากินต่อวันให้พอดีดีกว่าครับ 5 เราสามารถกินผลไม้หลัง 5 โมงเย็นขึ้นไปได้ อย่างที่เกริ่นไปครับว่าอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเช่นผลไม้ ไม่ว่าเราจะกินเวลาไหน มันก็จะสามารถกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินมากขึ้น และเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดได้เสมอ ไม่ได้จำกัดแค่ในตอนเช้าหรือว่าตอนเย็น ประเด็นคือปัจจัยที่จะทำให้เราอ้วนหรือว่าผอมลงได้นั้น คือพลังงานแคลอรี่ที่ร่างกายเราได้รับต่อวัน ไม่ใช่เวลาที่เรากินอาหารครับ นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญยังพบว่ากลุ่มผู้เข้าทดลองที่แบ่งผลไม้กินตลอดทั้งวันในปริมาณที่เหมาะสม จะมีน้ำหนักน้อยกว่า มีหุ่นที่สมส่วนมากกว่า และจะเสี่ยงที่จะอ้วนน้อยกว่าอีกด้วยครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่าในการลดน้ำหนักและการลดไขมันให้ได้ผลนั้น เราสามารถกินผลไม้ได้โดยไม่ต้องกลัวอ้วน ดังนั้นเราควรเริ่มมองหาผลไม้ที่เราชอบ และกะปริมาณให้พอดีสำหรับร่างกายเราต่อวันดีกว่าครับ ตอนนี้เพื่อนๆเน้นกินผลไม้ชนิดไหนอยู่บ้างครับ และได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการ diet และการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจและมั่นใจมากขึ้นภายใน 3-6 เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยและก็ปรึกษากันก่อนถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะไว้เราพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ